สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูการต่อเดินปุ๋ยสายน้ำหยดนะครับ การเจาะใส่วาล์วนะครับใส่วาล์วตัวที่สายน้ำหยด ตัวนี้ผมไม่ได้ ซื้อ เหลือจากที่สายน้ำหยดนะครับ ใช้สว่านดอกเจาะของสายน้ำหยดโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ เพราะว่ามันเหลือ ตัวนี้เป็น วาล์วน้ำออกเวลาเราเติมใส่ปุ๋ยเข้าถัง นี่ถังปุ๋ยได้ทดลองแล้ว ออกดีครับ โดยที่เราไม่ต้อง เสียเงินไปซื้อปั๊มมาต่อเพื่อเดินเข้าทีหนึ่ง ตัวนี้ปั๊มวันนี้ไม่ได้ออกมาเมื่อวานนี้ ให้ปุ๋ยไปแล้วครับ ได้ทดลองไปแล้ว ตัวนี้เป็นสายน้ำเข้าจากถังปุ๋ย ถังปุ๋ย เข้ามาที่ปั๊ม ปั๊มตัวเป็นตัว ปั๊ม ชนเครื่องนะครับ เป็นเครื่องบิ๊ก แรงหน้าต่าง ก็ไม่ต้องใช้งบอะไรมากมาย จากสิ่งที่เราเหลือใช้ ตัวนี้ก็เป็นสายยางที่เราตัดออกมา ใช้งานได้ครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดู เพราะว่าตัวนี้เราไม่ต้องใช้งบ อย่างข้อต่อวาล์วเราก็ซื้อมาใส่สายน้ำหยดมันก็เหลือ ลองเอาไปปรับเปลี่ยนใช้กันดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ